สู้ๆ หากล้องก่อนกล้องตรงไหนเนี่ย
สวยน่ารักมากเลย
สู้ๆ หากล้องก่อนกล้องตรงไหนเนี่ย
พ่อพ่อแม่แม่ไปที่ไหนก็ความอบอุ่นนะคะ มีแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ รอต้อนรับมากมายทุกที่เลย แต่งตัวก็เลิศสวยสวยเด้อจ้ะ ลูกสาวคนน่ารักของพ่อพ่อแม่แม่ ธิดาน้อยแห่งมมส สวยเก่ง อืม น่ารักเลิศมากนะคะ ดูไปก็ยิ้มไปนะคะ แต่งหน้าเองด้วยนะเก่งมากเลยนะ ทำทุกอย่างนะคะ เขาเรียกว่า นักสู้หัวใจแกร่งอย่างแท้จริง อืม นี่แหละเลิศมากนะคะ เห็นแล้วมีความสุข ของพ่อพ่อแม่แม่ไปที่ไหนหนูก็มีแต่คนรักมากมาย ขอให้หนูรวยๆปังๆ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา แม่แม่พ่อพ่อเห็นหนูมีความสุขเห็นรอยยิ้มนะคะ สดใส นะคะ แค่นี้ก็พอใจแล้วนะคะ ว่าไหมคะพ่อพ่อแม่แม่ ความน่ารักของลูกนะคะ ขอให้ลูกมีแต่สิ่งดีๆ รวยๆปังๆนะคะ ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งนะคะ ความน่ารัก ความรักที่พ่อพ่อแม่แม่มีให้หนู <laughs> จะรอดูความสำเร็จนะคะของลูกนะคะ จน แอดย่าแก่เฒ่า <laughs> ก็ได้มีค่ะ ความสุขกับลูกสาวรอยยิ้มหวานๆนะคะ ของธิดาน้อยของเรา โอ้ยคนแก่นะคะ ดูก็มีความสุขทำอะไรไม่เก่งหรอกแอดย่าไม่เก่งสักอย่าง แต่แอดย่าด้วยใจรักนะคะ ขอบคุณบ้านฮักน้องแอมชนทิชา <laughs> ดีใจนะคะ น่ารักมากมากนะคะ ตัวจริงก็โอ้ยนะคะ ตัวเล็กนิดเดียวนะจ๊ะ ไม่ได้อ้วนจักหน่อยนะคะ กินเก่งแต่ไม่อ้วนน่ารักมากเลย ขอลูกสาวนะคะ ปังปัง มีแต่สิ่งดีๆเด้อจากคลิปนี้แอดย่าก็เอาความน่ารักของลูกมาฝากพ่อพ่อแม่แม่เฉยๆเด้อจ้า <laughs> เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ ความสุขของผู้เฒ่านะ <laughs> ความสุขของสวนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะเนาะทำให้ เรานะคะผู้สวนะคะ ทำอะไรด้วยใจนะคะ เอาใจล้วนๆนะคะ ไม่ได้ แอดย่าเป็นคนไม่เก่งโซเชียลไม่อะไรสักอย่างอะแต่แอดย่าด้วย ความน่ารักนะคะก็ ทำด้วยหัวใจนะคะ ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่เมตตานะคะ ดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณากดติดตามนะคะเนาะ เราก็ได้ทำงานแล้วก็มีความสุขนะคะ รายได้ก็ ไม่ต้องลำบากลูกหลานเนาะค่ะ แก่เฒ่ามานะคะ ลูกหลานให้เราก็ดีใจ แต่เราก็หาเงินเองด้วยความสุขนะคะ ก็ขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณ สารหลานสาวคนเล็กด้วยนะคะ <laughs> ธิดาน้อยมมสพอแม่เล็กอายุเท่าลูกชายเลย <laughs> นะคะน่ารักสวยอ่ะเก่งนะคะ น่ารักทั้งคุณแม่คุณลูก น่ารักทั้งทีมงานนะคะ น่ารักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณเจ้าของคลิป ขอบคุณนะคะ บ้านฮักลูกสาวนะ บ้านฮักน้องแอม แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านทุกคน เห็นแล้วก็ชื่นใจและมีความสุขนะคะ แค่นี้นะคะ ก็ ทำให้เรายิ้มได้ให้ภาพบรรยายว่าความสุขขนาดไหน น่ารักขนาดไหนปานไหนเด้อนะคะ สาวน้อยแห่งชานุมานธิดาน้อยมมสนะ ดาวมหาลัย <laughs> เอฟ ซี บอกว่านั่นแหละย่าย่าหอมนั่นแหละนะ คือเราชมลูกเกินว่านั่น <laughs> บอกว่าถึงมีคนอิจฉาก็เราไม่เรา เราชมของเราเราชอบของเราเราก็ชมเนาะ <laughs> น่ารักอ่ะ น่ารักมากมาย ขวัญใจพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ยิ้มมีความสุขนะคะ เอฟ ซี ก็น่ารักนะคะ คลิปนี้แอดย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดย่าจันหอม แล้วก็ ขอบคุณลมใต้ปีกของลูกสาวทุกคนนะคะ ขอทุกคนมีความสุขในทุกๆวันดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ลูกสาวด้วยสวัสดี